นิทานเรื่อง รักต้องห้ามแห่งป่าลึก ในป่าลึกที่ไม่มีใครกล้าล่วงล้ำเข้าไป มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อ เคน เขาเป็นนักเดินป่าผู้ชื่นชอบธรรมชาติ ชีวิตเขาผูกพันกับป่าเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของหัวใจ ชีวิตเขาเรียบง่ายและสงบอยู่กับการดูแลธรรมชาติ เคนเชื่อว่าป่าไม่ใช่แค่สถานที่ แต่เป็นดินแดนที่มีสิ่งมีชีวิตที่มากไปกว่าสัตว์ป่าและต้นไม้ เป็นที่ที่เต็มไปด้วยวิญญาณและความลับ วันหนึ่ง ขณะที่เคนเดินสำรวจอยู่ลึกเข้าไปในป่า เขาสังเกตเห็นบางสิ่งที่สะท้อนแสงจากใต้ต้นไม้ใหญ่ มันเป็นดวงตาเงาวับเหมือนหยดน้ำ เคนยืนมองอย่างประหลาดใจ เพราะมันเป็นดวงตาของงูตัวหนึ่ง แต่แปลกประหลาดตรงที่งูตัวนี้มีแววตาที่ดูอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความเศร้า ไม่เหมือนงูทั่วไปที่เขาเคยพบ งูตัวนั้นมีเกล็ดเป็นสีทองเหลือบเขียว ราวกับมันถูกปกคลุมด้วยความลึกลับ เคนไม่สามารถละสายตาจากมันได้ งูตัวนั้นจ้องมองกลับมาที่เขาเหมือนกำลังสื่ออะไรบางอย่าง เป็นครั้งแรกที่เคนรู้สึกเหมือนกับว่ามีสิ่งมีชีวิตในป่าที่เข้าใจเขาอย่างลึกซึ้ง วันนั้นเองเคนเริ่มรู้สึกว่าการได้เจองูตัวนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เหมือนมีสายใยบางๆที่เชื่อมเขากับงูเอาไว้ ทำให้เขาอยากกลับไปยังที่แห่งนั้นเพื่อเจอมันอีกครั้ง จุดเริ่มต้นของความผูกพัน หลังจากวันนั้น เคนกลับมาที่ต้นไม้ใหญ่ในป่าเสมอ และทุกครั้งที่เขามา งูตัวนั้นก็จะปรากฏขึ้นเหมือนรอคอยเขาอยู่ ทั้งสองนั่งมองกันอย่างเงียบๆ เคนมักจะเล่าเรื่องต่างๆให้มันฟัง ไม่ว่าจะเป็นความเหงาความสุขความเศร้าที่เคนรู้สึกเหมือนกับว่ามันเข้าใจทุกคำพูดของเขา เคนเริ่มหลงรักความสงบและความอ่อนโยนของงูตัวนี้ ความรู้สึกที่เคนมีต่อมันเริ่มเติบโต แต่เขารู้ดีว่าความรักครั้งนี้คงเป็นไปไม่ได้ เขาคือมนุษย์ส่วนมันคือสัตว์ป่าที่ไม่อาจใกล้ชิดกันได้ ในขณะที่เคนยังลังเลใจ เขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบจากคนในหมู่บ้านที่บอกว่าป่าลึกนี้มีคำสาปที่ทำให้ผู้ที่หลงรักสัตว์ป่าจะพบกับความโชคร้าย บางคนกล่าวว่ามันเป็นเพียงตำนาน แต่เคนกลับเริ่มรู้สึกหวั่นใจ หลังจากที่เคนเริ่มสังเกตถึงความสัมพันธ์แปลกประหลาดระหว่างเขาและงูสีทอง เขาเองก็ไม่เคยคาดคิดว่าความรู้สึกนี้จะลึกซึ้งถึงขนาดนี้ แม้จะรู้ดีว่าความรักนี้เป็นไปไม่ได้ แต่ทุกครั้งที่เขากลับไปยังป่าลึก เคนก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกดีใจเมื่อเห็นดวงตาคู่นั้นที่รอคอยเขาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ในขณะที่เคนยังลังเลอยู่นั้น ข่าวลือเรื่องคำสาปในป่าก็เริ่มรุนแรงขึ้น ชาวบ้านหลายคนเตือนให้เขาห่างจากป่าลึก เพราะมีเรื่องเล่าว่าผู้ที่ตกหลุมรักสัตว์ป่าจะต้องประสบกับหายนะ บางคนหายตัวไป บางคนต้องสูญเสียสิ่งสำคัญในชีวิต บ้างก็กลับออกมาพร้อมคำสาปติดตัวไปตลอดกาล แต่ความรักและความผูกพันที่เคนมีต่อเจ้าสัตว์ในป่าก็ยังคงยิ่งใหญ่กว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างเหล่านั้น ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เคนกลับไปยังที่นัดพบ เขาเห็นงูสีทองรอเขาอยู่เช่นเคย แต่คืนนี้มีบางสิ่งที่แตกต่าง แสงจันทร์สะท้อนเกล็ดของงูเป็นประกายสว่างจนเหมือนมีชีวิต งูจ้องเขาด้วยสายตาที่ลึกล้ำกว่าเดิม ราวกับกำลังจะบอกอะไรบางอย่าง เคนยืนมองงูอย่างเงียบๆ แล้วกล่าวด้วยเสียงอ่อนโยน เจ้าคงจะเข้าใจข้า แม้ว่าเราอยู่กันคนละโลก แต่ข้ารู้สึกเหมือนเราเข้าใจกัน ข้าไม่รู้ว่าข้าหลงรักเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ข้ารู้ว่าข้าจะไม่ทิ้งเจ้าจนกว่าชีวิตจะหาไม่ งูมองเขานิ่งๆ ก่อนจะเลื้อยเข้าใกล้เขาในระยะที่ใกล้ที่สุดเท่าที่เคนเคยสัมผัส มันใช้ดวงตาที่เศร้าและอ่อนโยนจ้องมองเขาราวกับกำลังกล่าวอะไรบางอย่าง แล้วมันก็ค่อยๆผงกศีรษะเหมือนกำลังพยักหน้ารับคำสัญญาของเคน แต่ในขณะเดียวกัน เสียงแปลกๆที่เคนไม่เคยได้ยินก็ดังขึ้นในความเงียบของป่า เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ เหมือนเสียงกระซิบแห่งความเศร้าและคำเตือน เคนเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เหตุการณ์แปลกประหลาดเริ่มต้น ในวันรุ่งขึ้น หลังจากคืนแห่งคำสัญญา เคนรู้สึกป่วยและอ่อนแอราวกับสูญเสียพลังไป เขาเริ่มเห็นภาพหลอนของดวงตางูและเสียงกระซิบแผ่วเบาตามเขาไปทุกที่ เขารู้สึกเหมือนถูกจับจ้องจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น ความรู้สึกนี้เริ่มรบกวนชีวิตเขามากขึ้นเรื่อยๆ และกลายเป็นว่าเขาไม่สามารถมีชีวิตที่สงบสุขได้อีกต่อไป เคนยังคงไม่สามารถละทิ้งความรู้สึกที่มีต่อนั้นได้ ถึงแม้จะรู้ดีว่าความรักนี้อาจนำเขาสู่เส้นทางที่อันตรายก็ตาม คำสาปที่เขาเคยได้ยินมาเริ่มชัดเจนในจิตใจเขา แต่เขาก็ยังไม่อาจตัดใจจากเจ้าสัตว์ป่าตัวนั้นได้ เคนเริ่มสัมผัสถึงสิ่งผิดปกติที่แฝงอยู่รอบตัวเขา ทุกครั้งที่กลับมาบ้านหลังจากพบกับงูสีทอง เขามักจะพบสิ่งแปลกประหลาด ไม่ว่าจะเป็นเงาดำที่หายวับไปเมื่อหันไปมอง เสียงกระซิบที่ราวกับมาจากความว่างเปล่า และความฝันแปลกประหลาดที่วนเวียนอยู่ในใจทุกคืน ในฝันนั้น เขาเห็นเงาร่างของหญิงสาวที่มีผมยาวสยาย หญิงสาวผู้มีร่างกายเยือกเย็นและล้อมรอบไปด้วยหมอกขาวนวล เธอเรียกชื่อเขาเบาๆ ด้วยน้ำเสียงเศร้าโศกและเจือความหวาน เธอกล่าวกับเขาว่า จงระวัง ความรักที่เจ้ามีต่อข้าจะเป็นดั่งยาพิษ เคนสะดุ้งตื่นพร้อมกับหัวใจที่เต้นระรัว เขารู้สึกว่าหญิงสาวในฝันนั้นไม่ใช่ใครอื่น นอกจากงูสีทองที่เขารัก เคนเริ่มสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้น และตัดสินใจที่จะหาคำตอบเกี่ยวกับคำสาปและตำนานของป่า เขาไปหาชายชราผู้หนึ่งในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นคนที่มีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับป่าแห่งนี้ ชายชรามองเคนด้วยสายตาจริงจัง ก่อนจะเริ่มเล่าตำนานโบราณให้ฟัง ชายชรากล่าวว่า ในอดีตกาลนานแสนนาน มีหญิงสาวผู้หนึ่งที่มีจิตใจบริสุทธิ์และงดงาม แต่เพราะความอิจฉาของผู้คนที่เธอรัก เธอถูกคำสาปให้กลายเป็นงู ร่างของเธอไม่อาจกลับมาเป็นมนุษย์ได้ แต่ความรู้สึกของเธอยังคงเป็นเช่นมนุษย์ผู้เศร้าโศก เธอปรารถนาความรัก แต่ความรักนั้นก็กลายเป็นคำสาป ผู้ใดที่หลงรักนางจะพบกับความทุกข์และความทรมานตลอดชีวิต คำพูดของชายชราเหมือนคมมีดที่กรีดลึกลงไปในหัวใจของเคน เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงรู้สึกถึงพลังที่มองไม่เห็นในป่า ทำไมเขาถึงรู้สึกผูกพันกับงูสีทอง แม้จะรู้ดีว่าความรักนี้ไม่มีวันสมหวัง คืนนั้นเคนกลับไปยังต้นไม้ใหญ่ที่เขาพบงูสีทองเป็นครั้งแรก คราวนี้เขาตัดสินใจจะเผชิญหน้ากับความจริงและกล่าวความรู้สึกทั้งหมดออกไป เมื่อเขามาถึง เขาเห็นงูสีทองรอเขาอยู่ใต้แสงจันทร์ มันจ้องมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า เคนรู้ว่านี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้พบกับมัน ข้าเข้าใจแล้วว่าความรักนี้เป็นไปไม่ได้ เคนกล่าวด้วยเสียงที่สั่น แต่ถึงแม้เจ้าจะเป็นงู ถึงแม้ความรักของข้าจะนำมาซึ่งความทุกข์ ข้าก็ไม่อาจละทิ้งความรู้สึกนี้ได้ ข้ารักเจ้า แม้เจ้าจะเป็นงูก็ตาม ทันใดนั้น งูสีทองก็เริ่มแปรเปลี่ยนร่าง มันเลื้อยเข้ามาใกล้เคน ก่อนที่แสงสีทองจะค่อยๆ สลายตัว กลายเป็นหญิงสาวผู้ที่เคนเคยเห็นในความฝัน เธอจ้องมองเขาด้วยดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความเศร้าและความอ่อนโยน เจ้าคือผู้ที่ข้ารัก หญิงสาวเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แต่ความรักของเราถูกคำสาป เราไม่อาจรักกันได้หากเจ้ายังเลือกที่จะรักข้า เจ้าจะต้องเผชิญกับความทุกข์และความโดดเดี่ยวที่ไม่จบสิ้น เคนมองเธออย่างสงบนิ่ง แม้จะรู้ดีถึงคำสาป แต่เขาก็ยังไม่อาจละทิ้งความรู้สึกนี้ได้ เคนมองหญิงสาวที่ยืนอยู่เบื้องหน้าเขา ความงามและความเศร้าสร้อยในดวงตาของเธอทำให้เขารู้สึกปวดร้าวยิ่งนัก เธอคือคนที่เขารอคอยมาตลอด แม้ว่าจะไม่เคยรู้จักหรือเข้าใจคำสาปที่พันธนาการเธอไว้ แต่เขากลับรู้สึกราวกับว่าชีวิตของเขาถูกเชื่อมโยงกับเธออย่างแยกไม่ออก แม้จะต้องเจ็บปวด ข้าก็ไม่กลัว เคนเอ่ยอย่างมั่นคง เจ้าคือคนที่ข้ารัก ข้ายินดีรับคำสาปนี้ หากเพียงเพื่อจะได้อยู่เคียงข้างเจ้า หญิงสาวก้มหน้าลง น้ำตาหยดใสที่หยาดร่วงจากดวงตาของเธอประดุจหยาดน้ำค้าง เธอกล่าวเบาๆ ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้าและหวังดี หากเจ้าเลือกเช่นนั้น ข้าก็ไม่มีสิทธิ์จะขัดขวาง แต่จงรู้ไว้เถิดว่าคำสาปนี้จะทำให้เจ้าต้องทุกข์ทนเกินกว่าที่เจ้าจะจินตนาการได้ ข้าไม่สน เคนยืนยัน น้ำเสียงของเขามั่นคง เขายื่นมือไปหาเธอและกระชับมือเธอไว้ด้วยความอ่อนโยน เขารู้ว่านี่คือเส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับ แต่เขาก็พร้อมจะก้าวไป คืนแห่งคำมั่นสัญญา ในค่ำคืนนั้น ภายใต้แสงจันทร์ เคนและหญิงสาวที่เป็นงูให้คำมั่นสัญญาต่อกัน ทั้งสองคนต่างรู้ดีว่าชะตากรรมที่รออยู่นั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน แต่พวกเขาก็ยอมแลกมันเพื่อความรักอันแสนเปราะบางที่เขาเลือกที่จะปกป้อง ทันใดนั้นเอง หญิงสาวเริ่มเลือนหายไป เธอกลับคืนสู่ร่างของงูสีทอง ทิ้งไว้เพียงคำสาบานที่ยังคงก้องอยู่ในใจของทั้งสองคน เคนยืนอยู่ตรงนั้นคนเดียว ใจเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและความรู้สึกที่หาคำตอบไม่ได้ เขารู้ดีว่าคำสาปนี้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และไม่มีทางย้อนกลับ สัญญาณแห่งคำสาป หลังจากคืนที่เคนให้คำมั่นสัญญา ความเปลี่ยนแปลงเริ่มเกิดขึ้นกับเขา ทุกคืนเขาจะฝันเห็นหญิงสาวในร่างของงูสีทอง เสียงกระซิบของเธอดังก้องในความฝัน ทำให้เขานอนไม่หลับและเหนื่อยล้า ไม่เพียงเท่านั้น เขาเริ่มรู้สึกถึงสายตาเงามืดที่คอยเฝ้ามองเขาอยู่เสมอ ความรู้สึกโดดเดี่ยวราวกับโลกทั้งโลกทอดทิ้งเขาเริ่มครอบงำหัวใจของเขา วันเวลาผ่านไป เคนเริ่มพบกับเหตุการณ์แปลกประหลาด ชาวบ้านที่เคยยิ้มแย้มใส่ใจเขากลับเริ่มหลบหน้า เหมือนพวกเขารับรู้ถึงสิ่งชั่วร้ายที่ติดตัวเขามา บ้างก็กล่าวหาว่าเคนถูกคำสาป บ้างก็กล่าวว่าเขากำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปแห่งป่า ชีวิตของเคนเริ่มเต็มไปด้วยความเงียบงันและความโดดเดี่ยวอย่างที่หญิงสาวเคยเตือนเขาไว้ ความเสียสละอันล้ำค่า แต่แม้จะต้องทุกข์ทนเพียงใด เคนยังคงกลับไปยังป่าลึกอยู่เสมอ เขารู้สึกเหมือนการพบกับงูสีทองเป็นเพียงช่วงเวลาเดียวที่เขาได้รู้สึกถึงความรักที่แท้จริง หญิงสาวที่กลับมาเป็นงูได้แต่จ้องมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ทั้งสองต่างเข้าใจว่าคำสาปนี้เป็นดั่งพันธนาการที่ไม่มีวันปลดปล่อย แต่การเสียสละและความผูกพันที่เคนมีให้กับหญิงสาวก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกถึงความรักที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เคนยังคงเดินทางเข้าไปในป่าลึกทุกคืน แม้ว่าเขาจะถูกคำสาปจนทุกข์ทรมานและถูกชาวบ้านทอดทิ้ง แต่เขาก็ยอมทนทุกอย่างเพื่อจะได้อยู่ใกล้กับหญิงสาวที่เขารัก แม้จะในร่างของงูก็ตาม ในคืนหนึ่งที่เงียบสงัดและมืดสนิท เคนได้ยินเสียงกระซิบของหญิงสาวดังขึ้นเบาๆ ราวกับสายลมพัดผ่าน เธอปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขาอีกครั้งในร่างมนุษย์ ความงามของเธอท่ามกลางแสงจันทร์ชวนให้เขาตื่นตะลึง แต่คราวนี้เคนเห็นความทุกข์และความโศกเศร้าที่ลึกล้ำในดวงตาของเธอมากยิ่งขึ้น เคน หญิงสาวเอ่ยเสียงสั่น ข้ารู้ดีว่าความรักของเจ้าต่อข้าบริสุทธิ์และล้ำค่า แต่คำสาปนี้ไม่มีทางปลดเปลื้อง ข้าไม่อยากเห็นเจ้าทุกข์ทรมานเช่นนี้อีกต่อไป เคนส่ายศีรษะ น้ำตาไหลอาบแก้ม ข้าไม่อาจทิ้งเจ้าได้ ข้ายอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นเพื่อจะได้อยู่เคียงข้างเจ้า แม้จะต้องทนทุกข์ตลอดไป ข้าก็ยินดี หญิงสาวยิ้มอย่างเศร้าๆ และยื่นมือไปแตะมือของเคนอย่างอ่อนโยน ข้ารู้ว่าเจ้ารักข้าเพียงใด และข้าเองก็รักเจ้า แต่ความรักของเราจะนำพาเพียงความทุกข์ ข้าจึงต้องตัดสินใจครั้งสุดท้าย เธอค่อยๆ ยกมือขึ้นและเอ่ยเสียงนุ่มนวล เจ้าจงเป็นอิสระจากคำสาปนี้เถิด เคน ขอให้เจ้าลืมข้าไปและกลับไปใช้ชีวิตตามปกติของเจ้า แม้ข้าจะต้องเจ็บปวดกับการจากลาของเจ้า แต่มันเป็นหนทางเดียวที่จะปลดปล่อยทั้งข้าและเจ้า ทันใดนั้นเอง แสงสีทองแผ่กระจายออกจากตัวหญิงสาว และร่างของเธอค่อยๆสลายหายไปในสายลม ราวกับละอองดาวที่ล่องลอยไปพร้อมกับแสงจันทร์ เคนพยายามจะก้าวเข้าไปหาเธอ แต่ไม่ทันเสียแล้ว ร่างของเธอหายลับไปท่ามกลางความมืด และคืนนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้เห็นเธอ บทสรุปแห่งความรักที่ไม่สมหวัง เช้าวันรุ่งขึ้น เคนตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกที่แปลกประหลาด เขาจำไม่ได้ว่าคืนก่อนเขาไปที่ไหนหรือพบใคร เพียงแค่รู้สึกถึงความว่างเปล่าภายในใจที่ไม่อาจบรรยายได้ เขาใช้ชีวิตต่อไปเหมือนคนทั่วไป แต่ทุกค่ำคืนที่จ้องมองดวงจันทร์ เคนยังคงรู้สึกถึงบางสิ่งที่ขาดหายไป เหมือนเงาจางๆของหญิงสาวที่เคยอยู่ในหัวใจของเขา แม้ว่าเขาจะจำไม่ได้ว่าเคยมีรักที่ลึกซึ้งเช่นนี้ แต่หัวใจของเขายังคงเก็บรักษาความรู้สึกเศร้าและอ่อนโยนไว้ ราวกับเป็นคำมั่นสัญญาที่เขาให้ไว้กับใครบางคนในป่าลึก หญิงสาวที่เขาไม่เคยลืม